สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับมื้อนี้ยายนงพาพี่น้องมาปลูกบอนค่ะพี่น้อง อันนี้คือบอน อันนี้คือบอนสีบอนด่างค่ะพี่น้อง เป็นบอนด่างนะคะ เป็นบอนด่างที่ชื่อว่าแก้วสารพัดนึกค่ะพี่น้อง หรือว่าบางคนก็สิเรียกว่าแก้วหน้าม้าก็ได้เนาะค่ะเนาะ นี่เป็นข้างหลังด้านหลังเป็นสีดำนะคะพี่น้อง ใบเขาก็เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแก้วสารพัดนึกหรือแก้วหน้าม้าเนาะค่ะเนาะ เป็นบอนด่างที่ให้โชคให้ลาภเนาะจ้ะ จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สิ ยายนงก็สิปลูกลงกระถางนี่แหละค่ะ สิเตรียมดินเตรียมกระถางเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีสองต้นสำหรับแก้วหน้าม้านี่ก็แยกออกมาจากต้นแม่เนาะค่ะเนาะ ต้นแม่เป็นกอกอใหญ่ๆเนาะค่ะ แล้วลูกๆเขาก็รู้ว่าแม่ชอบอันบอนเขาก็เลยเอาเป็นมาเป็นของขวัญปีใหม่ให้ว่าซั่นว่า ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อลูกหลาน เอามาให้แม่ปลูกว่าซั่นว่า นี่นะคะพี่น้อง เอามาสองต้นจ้า นี่นะคะ แล้วยายนงก็สิเอาลงกระถางนี่แหละค่ะ ลงกระถางใหญ่เนาะค่ะ อันดินที่สิปลูกก็สิมีเอาบักพร้าวเนาะจ้ะเนาะ ก็สิผสมกันกับดิน มีดินที่แบบซื้อสำเร็จแล้วจ้ะพี่น้อง นะคะ เอารองก้นกระถางก่อนเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิเอาดินนี่ ดินนี่ก็สิเป็นดินที่ซื้อมาสำเร็จแล้วจ้ะ นี่ ดินที่ซื้อมาสำเร็จแล้ว เขาปรุงเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เป็นใบก้ามปูผสมดินเนาะค่ะ เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้ว ซื้อมาเป็นถุงแบบนี้จ้ะ น้องก็สิมาผสมกันค่ะพี่น้อง ใช้ดินนี้ปลูกเลยค่ะ เอาลงกระถางเลยเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิผสมกับขุยมะพร้าวอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะ อันนี้คือขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวนี่ก็ซื้อมาจ้ะ เป็นขุยผสมกันเลยค่ะ ขออนุญาตสวมถุงมือเด้อค่ะเด้อ นี่นะคะ ขุยมะพร้าวใส่อีกหน่อยนึง นี่เป็นดินผสมใบก้ามปูจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ แล้วก็จะเอาอันนี้ใส่อีกนิดหน่อยจ้ะ ผสมอีกนิดหน่อยนะจ๊ะ สำหรับรองหน้าดินค่ะพี่น้อง เวลารดน้ำมันถึงจะไม่ นี่นะคะพี่น้อง ดินมันถึงจะไม่กระจาย เวลารดน้ำเนาะจ้ะ จ้าบัดนี้ก็มาปลูกได้เลยค่ะพี่น้อง ผสมดินแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้บ่ได้ซื้อเนาะค่ะเนาะ ลูกเขาลูกสาวเขา เอามาฝากเป็นของขวัญปีใหม่ว่าซั่นว่า โอ้ มีหัวพร้อมจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง มีหัวพร้อมเด้อจ้ะ มีหน่อด้วยจ้ะ นะคะ มีหัวด้วยค่ะ พี่น้อง อู้ หัวเบ้อเร่อเลยจ้ะพี่น้อง พวกนี้ค่ะ หัวใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง ดูจ้ะ อ่ะ ปลูกเลยค่ะพี่น้อง นะคะ งามๆเด้อ มีรากติดมาด้วย นะคะพี่น้อง นี่ แล้วก็จะเอาดินใส่อีก เพิ่มดินอีกหน่อยนึง มันต่ำไปนะจ๊ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็กระถางนี้ก็เป็นต้นนี้จ้ะพี่น้อง นี่ก็จะไอใบมันก้านมันอ่อน เดี๋ยวจะเอาไม้มาค้ำเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวยายนงสิหาไม้ไผ่ไม้หยังมาค้ำจ้ะพี่น้องนี่ มีก้านเดียวจ้ะ อุ้ยมีหัว มันค่ะพี่น้องเบิ่งหัวเพิ่นเนี่ยจ้ะพูดนะอันนี้ก็หัวใหญ่เหมือนกันค่ะพี่น้อง นะคะได้หัวมาด้วย พูดนะ หัวเบลเลอร์เลยจ้ะ เอาลงกระถางนี่นะงอกงามเด้อจ้ะเด้อ ขอให้งามๆเด้อ เดี๋ยวก็เอาน้ำมาลดค่ะ เสร็จเรียบร้อยได้2ต้น2กระถางนะคะ จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายน้องก็เอาน้ำมาลดจ้ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องไป2กระถางมือนี้จ้ะ2ต้นนะคะ เป็นแก้วหน้าม้าหรือว่าเป็น กระดูกเขาจะเป็นสีขาวนะคะแล้วก็ด้านหลังข้างหลังเป็นดำเนาะค่ะเนาะแก้วหน้าม้าหลังดำเนาะจ้ะ หรือเป็นแก้วสารพัดนึกเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ นะคะ ค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ยายนงนำในเด้อจ้ะเด้อถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายนงด้วยเด้อจ้ะเด้อขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ อันนี้ลืมบอกพี่น้องว่าอันนี้คือ ที่ปลูกวันก่อนเด้อจ้ะเด้อพี่น้องนี่ อันนี้คือ เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะพี่น้องนี่บอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์เนาะค่ะเนาะยายนงปลูกไปวันก่อนนะคะคลิปก่อนเนาะจ้ะเนาะไม่ใช่สายพันธุ์ ไม่ใช่สายพันธุ์ ไอ้ที่ลายๆอะไรนั่นน่ะที่ยายนงพูดผิดไปขออภัยนะคะที่คลิปก่อนเนาะจ้ะเนาะอันนี้เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ นะคะ ได้3กระถางค่ะ จ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ